นี่เขาบอกว่า เพื่อนๆคะ ที่นี่สามี Maruko ตายแล้ว คือไปต่อไม่ไหว ไปต่อไม่ได้เหนื่อย สวัสดีค่ะ สวัสดีวันอาทิตย์อ่าตอนนี้เรากำลังจะเดินขึ้นเขา เห็นเขาบอกว่าข้างบน อ่า มีวิวที่สวยมาก ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดโอกายามะเก้ง ก็ไม่รู้ว่าข้างบน รู้สึกว่าเดินมาไกลมากแล้วก็รู้สึกว่าเหนื่อย ไม่รู้ว่าเดินขึ้นไปอีกไกลหรือเปล่าที่จะถึง 展望台 展望台 ค่ะก็คือจุดชมวิวอะค่ะ ที่เรากำลังจะเดินไปก็คือここでしょうね。
一丁だって。
一丁ここか。ここ一丁ところね。ก็จะเดินไปทางนี้ค่ะこのえこの道この道ですか
そこかな。
間違いないかもしれないนะここเรากำลังจะเดินไปตรงนี้ค่ะ ก็ระยะเวลาก็คงคงจะไม่ไกลสักเท่าไหร่ เมื่อกี้เห็นเขาเขียนป้ายบอกว่า ถ้าเจอหมี ให้ให้ทำตัวเงียบๆ แล้วก็ให้เดินหันหลังกลับ แบบเขาบอกอย่างนี้นะคะ เราก็กลัวเหมือนกันว่าจะเจอหมีไหม ไปกันค่ะ อ่า สี่ร้อย เมตรเท่านั้นเองไม่ไกลค่ะ yes yes ตอนนี้ก็อากาศหนาวด้วย แต่ว่าอยากวันนี้อากาศคือดีมาก ไม่ออกกำลังกายไม่ได้นะคะ เดี๋ยวอ้วนเหมือน Maruko ไปกันค่ะ ออกกำลังกายกัน กลัวกลัวว่าจะเจอหมี ถ้าเจอหมีเขาบอกว่าให้ทำตัวเงียบๆ แล้วก็เดินหันหลังกลับอย่างเงียบๆ อย่าวิ่งนะคะ เดี๋ยวหมีไล่กัด นี่เขาบอกว่า <laughs> เอานกคุมาได้ <laughs> ก็เลยอ่า อันนี้เขาบอกว่าหมีหมีจะออกมาเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนไปโซนไปไปที่จุดชมวิวกันค่ะ เขาบอกว่าหมีเดินออกมาให้ระวังอย่างเงี้ย เขาบอกว่าเขามีวิธีคือแบบว่าถ้าเจอหมีให้ อ่า ถ้าเกิดหมีออกมาเขาบอกว่าให้ทำตัวแบบว่าโอโอจิซุยเตะอย่าตื่นตกใจ แล้วก็ให้ชิสกานี่อ่าโซโนบาโซโอทัชจิให้เดิน ให้ทำตัวแบบว่าอย่าตื่นตกใจแล้วก็ทำตัวให้เงียบๆแล้วก็เดินหันหลังกลับหนทางก็ทางขึ้นก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นทางลาดชัน ไม่มีถนน โอ้大丈夫ですかね。อันนี้คือบันไดนะคะ บันไดทางขึ้น เริ่มเหนื่อยแล้วค่ะเพื่อนๆ อึ๊บ นี่ค่ะคือทางเดินขึ้น ก็ เหนื่อย <laughs> เหนื่อยเอาเรื่อง大丈夫ですか？危ないよ。อันนี้ก็ เป็นอ่าเขาเรียกว่า ทางขึ้น ที่こんにちはทางขึ้นที่ค่อนข้าง เมื่อกี้ แวะถามเขาว่า ข้างบนมีจุดชมวิวแล้วก็ มีศาลปราสาทข้างบนไหมเขาบอกว่า มี มีแต่ว่าไม่เห็นมีอะไรเลยนะไม่มีอะไรน่าสนใจ แต่ว่า ไหนๆเราขึ้นมาขนาดนี้แล้วเนาะ จะไม่ไปก็ไม่ได้ไปต่อค่ะ หนทาง หนทางที่จะไปเที่ยว ดูจุดชมวิว เขาเมื่อกี้คนเดินสวนทางไปเนาะถามเขาว่าข้างบนมี อะไรน่าสนใจไหมเขาบอกว่าไม่เห็นมีอะไรเลย ไม่เห็นมีอะไรน่าสนใจเลย <laughs> เพื่อนๆคะ ทีนี้สามี Maruko ตายแล้วคือไปต่อไม่ไหว <laughs> ไปต่อไม่ได้เหนื่อย คนที่บ้าน คนที่บ้านไปต่อไม่ได้แล้วบอกว่าเหนื่อยนอนตายเลย อีกนิดเดียวค่ะเพื่อนๆใกล้ถึงแล้ว ก็ <laughs> เขาไม่ชอบการออกกำลังกาย แต่ว่า Maruko ชอบเดินออกกำลังกาย ตื่นเช้ามานี่ต้องเดินออกกำลังกายนะคะ หนึ่งวันนี้จะต้องให้ได้วันละสี่กิโลเป็นอย่างน้อย ตื่นเช้ามาก็ต้องเดินเพื่อให้ร่างกายของเรามีพลังเนาะ ให้มันได้เหงื่อ เพราะว่าอยู่ที่ญี่ปุ่นมันหนาว <coughs> ก็เดินไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ถึงเอง แหม แทนที่เราจะเป็นผู้ตามนะ เราเป็นผู้ตามให้เขาเป็นผู้นำซะละ ไปไม่ไหวค่ะเหนื่อยใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้วนี่ไง ใกล้จะถึงจุดจุดยอดแล้ว
何にもない。
เพื่อนๆคะ คนที่บ้านบอกว่า ขึ้นมาถึงขนาดนี้แล้วไม่เห็นมีจุดชมวิวเลย หลอกให้เขาเดิน ไม่ <laughs> เห็นมีอะไรเลย <laughs> คำว่านันนิโมไนก็คือไม่เห็นมีอะไรเลย <laughs> ก็สุดท้ายก็คือบอกว่ามาดู 展望台หรือว่าจุดชมวิว ก็ไม่มีอะไรค่ะ ก็มีแต่ป่า เดินกลับกันค่ะ กลัวหมี ขากลับเนี่ย Maruko เดินอย่างไวเลย Maruko กลัว <laughs> ให้ให้คนที่บ้าน ให้คนที่บ้านค่อยๆเดินเอาแล้วกัน <sighs> โอเค เดี๋ยวขอเดินลงจากเขาก่อนนะคะ อันนี้คือขาเดินลง ขาเดินลงก็ไม่ค่อยจะลำบากเท่าไหร่ ค่อยๆเดินลงค่ะ แต่ขาขึ้นโห ขาต้องก้าวขายาวๆ <sighs> 大丈夫ですか？気をつけないと滑っちゃうで。ถึงจะเป็นฤดูใบไม้เริ่มจะผลิแต่ก็วิวก็สวยนะคะ ใบไม้ก็คือจะเป็นประมาณนี้